สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับวันนี้ผมรายการ SirZaTEAM นะจาก SirZaTEAM วันนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดระนองนะครับนี้เราอยู่กันที่แหล่งน้ำแร่ร้อนบ้านพรลังนะโอเคเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยฮะเดิน โคตรสวยเฮียดู
นั่นแหละกูบอกแล้วว่าโคตรสวยกูเดินมาแล้วกู
เดินตามมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอก อย่าถ่ายกู
เหมือนกับเขาสร้างเขื่อนแล้วแบบมันลงมาเป็นแบบบ่อน้ำร้อนเป็นเป็นแม่น้ำนะอันนั้นไม่ใช่น้ำร้อนเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
ว่ามันเย็นหมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะคุณ
เอฟ ซี พี่ครีมเลยนะเนี่ย
ไหน เอฟ ซี พี่คิว
นี่เราตะกร้ามเต็มๆนะ
ยังไง
โอเคสวัสดีครับเนี่ยในตอนต้นคลิปน่าจะเห็นผมไปยืนอยู่ตรงเขื่อนแม่น้ำเลยอันนี้คือต้นต้นน้ำนะเคยมาดูเนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นทางนี้ไปเรื่อยๆ สวยงามสวยนะสวยนะถ้าเราอยู่ตรงนี้บรรยากาศมันจะสวยมากโอเคแล้วจะเปิดตัวช่องคู่แข่งเรานะช่อง The Great นะมันเปิดตัวเป็นคู่แข่ง channel เรานะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับโอเคนี่ครับช่องรุ่นพี่พวกเราเองนะโอเค
มองไม่ชัดเท่าไหร่ครับ
อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะโอเคครับอยู่ตรงนู้น โอเคเดี๋ยวจะชมภาพทิวทัศน์กันต่อนะครับเดี๋ยว โอเคครับผมวันนี้เรา SirZaTEAM นะนี่นี่เรามาหาของกินกันยามมืดดูครับท้องฟ้ามืดมากนะตอนนี้โอเค นี่เราอยู่ที่จังหวัดระนองนะ
ทำไมต้องเดือดร้อนสองคน
เป็นถนนคนเดินเนาะ
อะไรนะเฮ้ยสอง
โอเคเราไปเดี๋ยวมีอะไร น่ากินเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับผม โอเคเดินสักพักครับนี่มีทาโกยากินะ แจกนะฮะ ซื้อจากร้านที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นะ ไม่รู้เห็นนอนหน่อยนะอ่ากินนะครับ อ๋อ อ๋อ ขอบคุณครับ มาก ร้อนมากครับ โอเค อร่อยครับเฮ้ยหันหน้าหน่อยดิก้าหันหน้าให้กล้องหน่อย ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
นี่กินบาร์บีคิว
เนี่ย เนี่ย
บาร์บีคิว
วันนี้มา feat กับช่องอะไรนะ
นี่
The Gate มา feat กับอะไรนะ
The Gate The Gate เลซ่าโอเค
เซอร์ซ่าเกมมิ่ง
เออกินกินกิน
ไปเดี๋ยวเดินเดินดูกันต่อว่ามีอะไรกินบ้างนี่กินบาร์บีคิวไปดูต่อกันไปไปไป
อร่อยโคตร
เจอกันนะครับปุ๊บตอนมากินกัน
โคตรอร่อย
ชิมนะ
บอกเลย
อืมอร่อยครับ อร่อยอร่อยมะพร้าวเยอะมากดูข้างในแน่นมาก โอ้ก็ เป็นไงครับพี่ไก่
โดนแขน
อร่อยไหม
เออ
นี่หนมเบื้องยวนครับซื้อจากตลาดเมื่อกี้เหมือนกัน อ๋อน่ากินเนาะ โอเค
ลองลอง
นี่ครับนี่คงจะเป็นคลิปสุดท้ายลองเหรอมามามานิดนึงนิดนึง
ต้องลองมามาเดี๋ยวจับให้
สมัยนี้ห้าพันโอ้โหขายแวนการ์ดก็
มา
มันอยู่ไหน
ซื้อได้แล้ว
ช้อนอยู่ไหน
ไม่มีช้อน
ไม่มีช้อนด้วย
เออมือ
ต้องกินมือใช่ไหม
เออใจเปล่า
มึงไปขอช้อนตรงฟอนต์ดิ
เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วอ่ะดู
ดูนะ อ่ะ อืมอร่อยอร่อยโอเค จบทึบทึบ คลิปไม่จบแล้ว